Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาแยกหน่อของเจ้าตัวนี้ค่ะ นี่ Tropical Storm นะคะ นี่อ่ะมาดูกันอย่างที่บอกนะคะ Storm นะคะ มันจะเป็นหน่อชิดแม่นะคะ เนี่ยเวลาหน่อมันแทงออกมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มาจากลำต้นแม่มันเลย เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้ดูเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ย นี่ อันนี้ก็หน่อ มันก็จะแทงแบบนี้ เวลามัน ถ้าสมมติเราปล่อยให้เขาเติบโตในกระถางที่ใหญ่หน่อยเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่เหมือน ripple นะคะ เห็นไหม มันก็จะขึ้นแซมกับแม่หมดเลยแบบนี้ค่ะ from กอ from กอประมาณนี้นะคะ Diamond Head ก็เช่นกันนะ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ ตอนเด็กๆของตอมนะคะ อ่ะ มาดูกัน ลายเขาก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเห็นไหมคะ พวกกระดูกค่ะ เส้นกระดูกอ่ะมันจะสีม่วงๆนะ ม่วงๆเข้มๆนะคะ ประมาณนี้ หน้าเริ่มออกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตรงหูก่อนเนาะ นี่ อันนี้หน้าเริ่มออกนะคะ แบบนี้นี่เริ่มออกนะคะ แล้วก็ถ้าออกจนเต็มที่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ออกจนเต็มที่แล้ว เวลาหน้าเขาออกนะคะ ชัดๆนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เต็มนะคะ มันสามารถเต็มได้มากกว่านี้ ขาวนี่เยอะกว่านี้อีกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้สวยมาก เขาจะเป็นบอนที่ไม่สูงนะคะ เป็นโคโลที่ไม่สูงนะคะ เป็นไซส์แบบกลางเล็กๆกลางๆนะคะ จะไม่สูงใหญ่นะคะ ประมาณอันเนี้ยพวกนี้มันจะสูงใหญ่อ่ะดูอย่างเงี้ยไม่จิกลายนี่ก็ใหญ่มากนะคะ แต่สตอมมันไม่ค่อยสูงมากนะคะ ถ้าเทียบกับอันอื่นๆเนาะ แต่มันเวลามันเป็นหน่อชิดแม่มันสวยมากอ่ะวิธีการแยกค่ะทำยังไงคะ อันดับแรกอันนี้เราต้องถามมือแยกของเรานะคะ คือคุณแม่ดิฉันนะคะ คุณถิตารีอะ
ล้างรากออกให้หมดก่อนนะคะ เพื่อให้มันมองเห็นว่ามันมีหนอตรงไหนบ้าง แล้วเราค่อยมาแยกว่าให้มันเกิดความเสียหายน้อยที่สุดนะคะ
เพราะบางทีนะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นวัสดุปลูกทั้งหมดเลย แล้วเอามือจกไปเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันมาทั้งรากไหม เพราะมันเป็นหน่อชิดแม่อย่างนี้ค่ะ มันจะค่อนข้างลำบาก
ตอนที่เราไม่ล้าง อ่ะ
มันจะมองไม่เห็น
ตอนที่เราไม่ล้างเราไม่เห็นเลย
ใช่
เราคิดว่ามีหน่อหนึ่งหรือสองหน่อ
จริงๆมันมีเยอะนี่
พอเราล้างออกพอเราล้างออกเห็นไหมคะ เยอะมากค่ะ
ประมาณนี้ ต้นแม่คือเจ้าตัวนี้นะคะ เนี่ย ตรงกลางเป็นแม่ แล้วมันก็จะมีลูกออกมา แล้วลูกมันก็ยังยิ่งจะมีลูกมีหลานมีเหลนอีกเยอะแยะมากมาย เห็นไหมคะทีนี้วิธีการตัดขยายพันธุ์ตัดยังไงคะ พอเราล้างวัสดุออกให้ค่อนข้างที่จะให้เห็นชัด แล้วคุณทำยังไงต่อคะ คุณทิตาลี
แล้วก็ค่อยๆดูว่ารากของแต่ละต้นนี้เกี่ยวพันกันไหม เพราะถ้ามันไม่เกี่ยว เราก็ค่อยๆขยับดูว่ามันเอาออกได้ไหม
ออกไม่ได้แล้วก็ตัด
เราถ้าออกไม่ได้เราก็ใช้คัตเตอร์ ค่อยๆเขี่ยดูนะคะว่ามันจะตัดได้ประมาณไหน
ตัดให้หน่อยค่ะ ตัดยังไง
ค่ะ ลองดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะ นี่ตรงนี้มันนี่เราจะตัดตรงนี้นะคะ
เนี่ยเราจะตัด เราจะตัดตรงนั้นล่ะ
ประมาณนี้ ตัดเลยชึบลงไปค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง
เบาๆค่ะ แล้วก็ค่อยดึงเพราะว่ามันติดกันนะคะเราก็ค่อยจับว่ามันไปพันกับตัวไหนบ้าง เนี่ย นี่พันกันเยอะเลยแล้วก็ต้องเอาออกก่อน
อันนี้ได้หนึ่งเขี้ยวมาหนึ่งหน่อมานี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอแยกแล้วจะเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวนะคะ
อุ้ยได้มาทั้งหลายต้น เราเห็นแค่นี้ใช่ไหมแต่อีกด้านหนึ่งมันก็จะมีนะคะเดี๋ยวให้ดู
นี่
เดี๋ยวนะนี่มีอันเล็กๆอีกนะเห็นไหมคะ ก็ได้สองต้นนะสำหรับตัวนี้มันก็จะเป็นหน่อประมาณนี้เนาะนี่นะคะ นี่แต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะนี่ตรงนี้ก็ใช่อีกนี่ไอ้เล็กๆเนี่ยนะให้ดูนะ
นี่กำลังจะมาแล้ว
นี่อันนี้ก็ใช่นะคะจะมีอีก เดี๋ยวให้มาดูกันนะคะนี่เราก็จะได้ต้นประมาณนี้นะคะ วัสดุปลูกที่ชำนะคะคุณทิตาลีคุณเน้นปลูกยังไงคะเนี่ยเอานะคะเขาปลูกแบบบัวเด้อค่ะเด้ออย่างนี้น่ะ
ดินเหนียวนิดหน่อย
ประมาณนี้
แล้วก็ใส่ดินปลูกธรรมดานี่แหละค่ะ
ในนี้นะในนี้คืออะไรนะ
ดินปลูกธรรมดาค่ะ
เราก็ใส่เข้าไป
เราก็ใส่ต้นเข้าไปค่ะ
อันนี้เป็นแบบแนววิธีของแม่ดิฉันเองนะคะ
ดินถุงธรรมดานะคะปลูกแล้วก็สวยดีค่ะเดี๋ยวค่อยมาดู
เดี๋ยวเราจะเอาให้ขึ้นดูว่าคุณติตาลี ชีไปจกอะไรของดิฉันมาบ้างนะคะ เต็มบ้านไปหมดแล้วจ้ะตอนนี้ กระถางดีๆแพงๆเอาไปใช้กับ black magic หมดเลยนะจ๊ะ
อันนี้วัสดุเหลือใช้ค่ะ <laughs> ใช้ประโยชน์ได้
อันนี้คือน้ำเกลือขวดน้ำเกลือ
ขวดน้ำเกลือค่ะใช้ได้เหนียวดีค่ะทน
เอาที่มีที่บ้านนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
แค่นี้เอง
ค่ะ
เราไปไว้ร่มรำไรอ๋อเทคนิคของคุณแจ๋วนะคะคุณแม่ดิฉันเนี่ย
แล้วก็ รดน้ำก่อน
ชีจะมีถาดของชีไว้แบบนี้นะคะแล้วก็เอาพวกที่ เขาเรียกว่าอะไรนะที่เพิ่งชำเนี่ยมาเนี่ยมาวางตรงนี้ด้วยชีแม่บอกว่าอะไรนะมันก็ยังจะเย็นขึ้นจากข้างล่างด้วยถูกไหมคะ
มันจะระเหยขึ้นมาไอ้น้ำ
แล้วอันนี้ก็ไว้ตรงร่มลำไร ซึ่งมันอยู่ในโรงเรือนเรานี่แหละแต่มันก็ตรงนี้มันไม่ค่อยโดนแสงเท่าไหร่
หนึ่งต้น
เสร็จแล้วนี่อันนี้คือทรอปิคอลของเรานะคะนี่ ประมาณนั้น ทำไมมันโยกโยกโยกล่ะคะคุณ
ก็
เป็นอะไรไหมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
ปล่อยให้มันโยกอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้ขยับเคลื่อนไปไหนนะ
ได้ ค่ะ เราไม่ได้ยกไปไหน
แล้วเราก็ไม่ได้ขายด้วยแล้วเพราะว่าเราจะขยายไปเรื่อยๆนะคะอ๋อโอเค
ค่ะ
มาดูกันต่ออันนี้ก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะใช่ไหม
อันนี้ติดมากเลยติดแม่มาก <laughs> ก็ต้องขูด รากที่มัน อยู่ในโคนต้นออกก่อนนะคะ
ไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลแม่บอกว่าไอ้กาบใบเก่าๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ มันเน่าเราก็ต้องเอาออกค่ะ
แต่ตอนไหนถ้าอันนี้มันติดมากเราก็อย่าเพิ่งแยกก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไว้ก่อนเนาะประมาณนั้น
ถ้าเรากลัวว่ามันจะเกิดความเสียหายเราก็ปลูกทั้งหมดเลย
ปลูกไปก่อนแล้วถ้าเพราะว่าถ้าเขาแก่แล้วอ่ะเขาจะค่อยๆยาวออกมาอีกนิดนึงถูกไหม่คะ
ค่ะ ใช ใช่
แล้วเราก็ค่อยมา
อืม
แยกตอนนั้นก็ได้เนาะอันนี้เราก็ปลูกไว้
ใช่
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมก็ได้ค่ะเพราะว่ามันมีหน่อเยอะมากเลยเสียดาย
โอเคอันนี้เราจะปลูกกลับคืน ใช่ กลัวมันเสียหาย
เออถ้าเราแยกนี่ไม่แน่ว่าจะไปถูกต้นนี้ไหมนี่ที่เห็นอยู่
ไหนดูสิ
เห็นไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มีอีก
เออ มีอีก
โอเคเพราะฉะนั้นก็ไว้ก่อนแล้วก็ปลูกเข้าอันใหม่
เยอะเลย ที่เดิม <laughs>
ดู คือมันสามารถปลูกได้หลายแบบอันนี้ก็มะพร้าวสับล้วนก็ได้ใช่ไหมคะที่คุณก็เคยทำใช่ไหมคะคุณแจ๋ว
เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ดิฉันก็ใช้ทุกอย่างนะคะมะพร้าวสับล้วนดินหนงดินเหนียวดูกระมังเก่าๆชีก็มาใส่แบบนี้นะคะ ชีทำหมดค่ะ อย่างที่บอกเนาะไม่มีถูกมีผิดเนาะก็ปลูกกันไปใช่ไหมคุณยาย คุณยายก็ปลูกไปหมดนะคะนี่ อันนี้คุณยายใช้อะไรคะใส่อะไรตอนไหน
ใส่ข้างล่างเลยค่ะเพราะว่าดิน เหนียวนะคะดินบัวมันจะทำให้ ราก ของต้นไม้อยู่ในนี้นะคะและมันก็จะเย็น
ไหนคะดู เบิ้งหน่อยค่ะเบิ้งค่ะ
เดี๋ยวค่ะยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่อยๆกดนะคะไม่ต้องใส่มากนะคะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยค่อยๆกดเพื่อให้
อ๋อเพราะเราจะแช่น้ำอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าจะทำให้รากมันเดินได้ค่ะเดินได้แล้ว
อืม
ไม่เน่า
โอเค
ทีนี้เราก็ใส่ขุยมะพร้าวไปนิดนึง นะคะแล้วก็ดินถุงนี่แหละค่ะดินถุงหมดได้ยังเนี่ย นู่น <laughs> มันทำให้ต้นไม้ไม่สวย
ดินบริษัทไหนอยากจะมาสปอนเซอร์ก็ได้นะคะแม่ดิฉันใช้เยอะมากเลยดินทั้งดินเหนียวดินขุยเอ้ยดินถุงนะคะ
ดินถุงค่ะ
ใช้ได้กันเหมือนกันหมดเราจะทำให้รู้ว่ามันก็สามารถทำได้ยังไงก็ได้เนาะ
ค่ะ
คือจริงๆมันปลูกง่ายใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอเคปลูกง่ายนะจ๊ะทำยังไงก็ได้เนาะ ขอแค่ ไม่แห้งไป
ใช่
แค่นั้นแหละเสร็จแล้ว
ขอแค่ตอนที่เราเอาใส่ต้องดูไม่ให้รากที่มีรากเน่าอยู่มันจะทำให้ต้นโตช้า มันไม่ตายแต่โตช้าค่ะ
แล้วใส่ยังไงต่อ รดน้ำเหรอจ๊ะ
รดน้ำค่ะ
เดี๋ยวรดน้ำนะจ๊ะ เสร็จ
เสร็จรอสักครู่เดี๋ยวมันซึมเข้าก่อน
แบบนี้มันเน่าไหม
ค่ะ
มันแบบนี้มันเคยเน่าบ้างไหมจ๊ะ
ไม่เน่าค่ะ
แบบนี้ไม่เน่า
ค่ะ
ปลูกอย่างนี้ก็ไม่เน่าหรอคุณ
ไม่เน่า
เติบโต
เติบโตดีสวยงามค่ะ หลายต้นแล้วสวยงาม นี่ดูนะเนี่ยหน่อยังอยู่
นี่จ้าโอเคเดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพนะคะที่คุณแม่ของดิฉันนะคะชอบมาหลอยนะคะหลอย <laughs> ขยายพันธุ์ต้นไม้ดิฉันนะคะเดี๋ยวจะพามาดูมาปิดคลิปกันข้างนอกค่ะ โอเคค่ะนี่ก็จะเป็นพวกต้นไม้ที่คุณยายของสกายนะคะ มาแบบเขาเรียกนะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะก็ประมาณนี้นะคะ อยู่ข้างนอกมันค่อนข้างมีปัญหาคืออะไรบ้างคะคุณ
มีผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อเนาะแล้วหนอนเยอะมากนะคะ
หนอนเยอะค่ะช่วงนี้หนอนเยอะจริงๆ
มัน แบบว่ามันจะมาไข่บ่อยมากนะคะเต็มเลยนะคะแต่พวกนี้ก็จะเป็นส่วนที่ คุณแม่ที่ฉันนะคะเนี่ยค่ะชีก็ขยายไปทั้งหมดนะคะเห็นไหมคะกระมังใหญ่ๆนี้ก็ไปเบิร์ดจ้ะไปอยู่แบบแบ็คเมจิก ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวก็สวยไปดูต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่จะสวยสีดำๆเนี่ย
โอเควันนี้นะคะก็พามาดูวิธีการแยกหน่อนะคะของไอ้หน่อชิดแม่นะคะว่าทำยังไงเนาะโดยประสบการณ์จากนี้จ้ะคนนี้เป็นคนทำนะคะใครๆก็ทำได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใครๆก็ทำได้
ใครๆก็ปลูกได้ง่ายๆเพราะมันเป็นโคโลไม่ตายเนาะเลี้ยงไม่ยาก
ไม่ตายค่ะใจเย็นหน่อย ดูแต่รากอย่างเดียว
โดนแดด ได้
เดินแดดได้
โอเคนะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ฝีมือของชีหมดเลยนะคะชีแม่นะคะโอเคขอบคุณมากนะคะคราวหน้าแวะมาใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยสิ